ครับพี่โย่งครับพูดถึงการฝึกซ้อมของวันนี้แล้วก็การเตรียมความพร้อมหนะครับ
วันนี้ก็คง ส่วนตัวแรกก็ recovery แล้วก็ คนที่ไม่ได้เล่นก็เล่น small size แล้วก็เอา เรื่องพละกำลังนิดนึงครับเพราะว่าพรุ่งนี้ก็คงซ้อมเหมือนกันหมดครับ
ครับผมอัปเดตอาการบาดเจ็บของเบนเดวิสกับ มิววันชาตินะครับ
มิวนี่ คงจะจบทัวร์นาเมนต์นะเพราะว่าข้อเท้า หักนะครับ แล้วก็ส่วนเบนนี่ก็ต้องรอเช็ควันต่อวันนะครับวันนี้ก็ลงน้ำหนักได้แต่ก็ยังไม่ยังไม่เต็มที่ ครับผม
ครับผมเกมต่อไปครับที่จะพบกับลาวครับกับเป้าหมายสามคะแนนได้ศึกษาฟอร์มคู่แข่งยังไงไว้บ้างครับ
ก็ผมกับโค้ชก้างเมื่อวานก็มานั่งดูนะครับว่า คือผมว่าเราน่าจะเล่นง่ายขึ้นเพราะว่ามันเป็นฟุตบอลที่ที่เราคุ้นเคยบ่อยในโซนอาเซียนนะครับเราก็จะเอาจุดบกพร่องที่เราเล่นในเกมแรกนะแล้วก็จุดที่เรายังขาดก็ต้องมาใช้ในเกมที่เจอเรา ครับผม
ได้กำชับลูกทีมยังไงไว้บ้างครับกับ ความกดดันที่จะต้องเจออย่างแน่นอนครับกับอีกสองเกมที่เหลือ
คือ ผมมองว่าตอนนี้เราเราต้อง คือไปแก้ไขในสิ่งที่ที่ที่เรายังขาดนะอย่างเช่นจังหวะสุดท้ายในการเข้าทำหรือว่าการเล่นร่วมกันนะ แล้วก็จุดบกพร่องอีกอย่างก็คือการที่เราผิดพลาดเอง นะครับจริงๆถ้าเราตัดลูกผิดพลาดไปได้ก่อนเนี่ยผมว่าเรามีโอกาสนะครับ
ครับหลังเกมเมื่อวานครับได้มีการพูดคุยกับลูกทีมยังไงไว้บ้างครับกับเป้าหมายที่เราพลาดไปครับ
ก็คือเมื่อวานเนี่ยบรรยากาศมันอาจจะเขาเรียกว่าตึงเครียดหน่อยนะครับแต่ผมก็ได้บอกลูกทีมแล้วว่าคือฟุตบอล มันมีสามเกมเนี่ยคือสุดท้ายแล้วมันต้องไปดูเอานัดสุดท้ายใช่ไหมแต่ว่าเราจะมีโอกาส นะครับเพราะว่า เราออกสตาร์ทด้วยผลเสมอแต่ว่าจริงๆแต้มหนึ่งที่เราทำในวันนี้มันอาจจะเป็นแต้มเดียวที่ทำให้เราเข้ารอบก็ได้ นะครับเพราะว่าอีกสองเกมที่เหลือถ้าเราทำตามเป้าหมายได้นะฮะฉะนั้นขอให้ทุกคนลืมไปแล้วก็โฟกัสแล้วก็ จำในสิ่งที่เราผิดพลาด นะครับแล้วก็สิ่งไหนที่เรายังไม่ได้ทำเนี่ยเราต้องเพิ่มเติมเข้าไปครับผม
โอเคขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะ